เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูต้นไม้นะครับในบ้านกันนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ผมมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมอนเตล่าอาโบนะครับ ทุกคนนะครับ ปลูกไว้น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขยายสักทีนะครับ ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ก็อาจจะมีใบด่างที่ติดแบบชัดๆเลยนะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดนะครับ ก็มีใบที่มันแบบเก่าๆแล้วนะครับ ที่มันไหม้แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ผม ก็ใบใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใบใบนี้ก็ได้อ่ะนี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะขยายพันธุ์ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ต่อมาจะเป็นต้น นี่ครับ ต้นที่ผมรักมากเลยครับ ปลูก มานานมากแล้วนะครับ ตายบ้างรอดบ้างนะครับ ปลูกยากมากตระกูลอะโลคาเซียนะครับ อันนี้จะเป็น อะโลคาเซียรีเกลชิลนะครับผม นี่ครับ โลกษัตริย์นะครับ ผมนี่ยังมีหลายต้นอยู่ครับนี่ครับ ยังพอรอดอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ ต่อมาจะเป็น นี่โชคเก้าชั้นด่างนะครับ ยังอยู่รอดนะครับ ทุกคนต้นสุดท้ายในบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นโซน ที่จอดรถมอไซค์นะครับ <laughs> ที่ยังเหลืออยู่นะทุกคน ต่อมานะครับ จะเป็นต้น อีพี่ด่างขาวนะครับ อันนี้ปลูกไว้นานมากแล้วนะครับ น่าจะสองปีแล้วตัดแล้วตัดอีกนะครับ เยอะเกิน ต้นใหญ่อยู่นะครับ ดู นี่ครับ ใบก็ใหญ่เลย ใบประมาณ ศอกหนึ่งอะ ครับ ประมาณศอกหนึ่งนะ ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ไม่ค่อยรดน้ำเลยนะ อยู่แบบ ทนมากต้นนี้เป็นอะไรที่ทนมากๆนะครับ ผมก็ต่อเสาขึ้นอย่างนี้เลย ตอนแรกมันเลื้อยไปจนถึงสุดนู่นแล้วผมตัดออกมานะครับ เพราะมันสูงเกินครับ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ลำบากนะทุกคนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นต้น นี่ ภูฉลุยักษ์นะครับ เสียดายผมเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ผม ยังไม่มีเวลานะว่าจะเอามาใส่กระถางใหม่นะครับ ดูดิ ไม่ฟอร์มแบบไม่สวยเลยนะครับ แต่จริงต้นเขาสวยนะทุกคน ถ้าต้นตอนที่แบบมันโตเต็มที่อ่ะภูฉลุยักษ์อ่ะมันจะสวยมากนะครับ เดี๋ยวน่าจะสัก เดือนหน้าเดี๋ยวผมมา จัด โซนหน้าบ้านใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ อ่าปูนตุ๊กตาเหรอเขาเรียกอะไรไม่รู้ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็หลุดแล้วนะคุณนนท์ <laughs> อันนี้ก็หลุดแล้วนะ หมาก็ยังอยู่รอด อันนี้อยู่หลายปีนะครับตั้งแต่ซื้อบ้านนะหกปีแล้วนะ หลุดแล้วหลุดอีกนะครับ หมวกหายไปครึ่งหนึ่ง หมวกแตก หมวกแตกทุกคน นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นต้นนี้ ผมจำชื่อต้นไม่ได้แล้ว รู้แต่ว่าเอามาจาก บ้านแม่ยายนานมากแล้วครับ อันนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ ไม่มีเวลาเคลียร์เลยครับ ต่อมาจะเป็นต้นที่ผมรักมากนะครับ ก็ ว่าจะจัดให้สวยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลา นี่ อันนี้จะเป็นซิงโกเนียม เงินไหลมาด่างสามสีนะครับ ทุกคนนะครับ สวยนะผมว่ากี่ปีกี่ปีก็สวยนะครับ สมัยแต่ก่อนดังมากต้นนี้แพงมากนะครับ ต่อมาจะเป็นอันนี้เป็นอะไรเป็นเบอร์เบิลนะครับ เดี๋ยวไปดูเบอร์เบิลหลังบ้านดีกว่านะครับเบอร์เบิลมาร์กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอนเตล่าทั่วไปที่ผมปลูกไว้เฉยนะครับ ก็ขึ้น เยอะเลยนะครับ ต่อมาเป็นนี่ครับ ภูระเบิดนะครับ ผมภูระเบิดก็โตเร็วเหมือนกันครับ นี่ครับสวยอยู่นะภูระเบิดนะครับ นี่ ใบใหญ่แล้วนะนี่ ใบเท่าฝ่ามือผมแล้วนะครับ โตเร็วค่อนข้างโตเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ก็ปลูกไว้เหมือนกันมีอยู่สามสี่กระถางนะครับนี่ครับขยายพันธุ์ไว้เรื่อยๆนะครับ ต่อมานี่จะเป็นโซนอันใหม่ที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทุกคน นี่โซนนี้สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แสงเงินแสงทองหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้แสงเงินแสงทองสองต้น แล้วก็ อ่าอัญมณีสามสีครับ นี่ชัดเลยแจ๋วๆเลยอัญมณีสามสีนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันต่อครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังบ้านก็โล่งๆเลยครับ เพราะว่าผม เอาพวกต้นไม้เอาอะไรออกแล้วก็ใช้ผ้าคลุมดินหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ต้นไม้มันเกิดเยอะเกินนะครับ มันไม่มีเวลาดูแลนะครับ นี่ครับข้างในที่เหลืออยู่ ก็ยังมีอยู่นะครับ ทุกคน อันนี้จะเป็น เบอร์วันมาร์ก นะครับ ที่ผมเก็บไว้ยังเก็บไว้อยู่นะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับ เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มีมิ้วคอนเฟตติมั่งต้นหนึ่ง โดนหนอนกินหมดแล้วครับทุกคน มิ้วคอนเฟตติ <laughs> นี่ เดี๋ยวมีเวลาจะมาจัดการใหม่นะครับ น่าจะเดือนหน้านะครับ รอเคลียร์ปัญหาให้รู้ล่วงไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกมอนเตล่านะครับ มอนเตล่าก็เยอะเลยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อ๋อ จะมีจังด่างอีกต้นหนึ่งนะครับทุกคน ต้นจังด่างไหม นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปปลูกลงอันนี้ ต้นจังด่างนะครับ เหมือนจะไม่ไหม้แล้ว น้ำก็ลดตลอดนะทุกคน แต่ไม่มั่นใจว่าทำไมมันจะตายนะ ดินอาจจะแบบ ไม่มีแล้วอะหรือรากมันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูพืชผักสวนครัวกันนะครับ พืชผักสวนครัวนะผมปลูกไว้หลักๆ ก็ เอาที่ปลูก ล่าสุด นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ทุกคนนี่ครับ พอดีกระถางเนี่ย ไม่มีนะครับ ก็เลยเอาใส่กระถางแบบนี้นะครับ มีหน่อมาแล้วนะครับนะครับ ทุกคนหน่อเล็กๆเอง ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะครับ ก็เพิ่งปลูกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ผมนำเสนอเลยนะครับ ต้นหอม ตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาปลูกเนี่ยปลูกไม่ขึ้นเลยนะคนเพราะผมใช้ดินที่มัน อยู่ในบ้านนะครับเป็นดินก่อสร้างแล้วคราวนี้เหมือน เหมือนดินพวกนี้มันมันไม่ค่อยมีสารอาหารนะครับแล้วก็ เอ่อแมลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็กิน หัวมันตายหมดนะครับอันนี้ผมซื้อดินมาปลูกใหม่หมดเลยนะครับรวมปุ๋ยคอกด้วยผสมกันนะครับก็ปรากฏว่าขึ้นนะครับ แล้วก็ลดพวกหัวเชื้อพวกอะไรที่มันเสริมธาตุเข้าไปนะครับก็จะโตค่อนข้างเร็วอันนี้ผมปลูกได้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งมั้งจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับ สามกระถางเนี่ยผมเก็บกินได้ทั้งเดือนเลยนะทุกคนนะครับ นี่ขวดนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้นที่ผมชอบกินมากก็จะเป็นต้นกะเพรานะครับนี่ครับ ก็จะเป็นต้นกะเพรานี่ ต้นกะเพราเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะครับทุกคน บางทีไอเนี่ย ไอดอกมันเนี่ยดอกมันใช่ไหมเขาเรียกดอกมันที่มีเมล็ดเนี่ยเวลามันหล่นหล่นหล่นใส่ดินเกิดกัน เยอะมากนะครับ อ่ะโอเคครับหลังบ้านก็ น่าจะมีประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นกรง กรงใส่ขวดพลาสติกอันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับอ๋อมีอันนึงครับเพิ่งปลูกนะครับฟรี กินไปเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> ต้นตะไคร้นะครับปลูกลงดินเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตะไคร้เวลามันโตเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ต้นกล้วยครับทุกคนนี่ครับ กล้วยหอมนะโตแล้ว ดูต้นกล้วยผมสิ คือแบบว่าสภาพแบบ ค่อนข้างแบบหลายต้นมากนะครับทุกคนจนไปทะลุไปบ้านอีกหลังนึงแล้วนะครับ นี่ครับอีกโซนหนึ่งนะครับทุกคน ก็จะเป็นพวกต้น กำแพงเมืองจีนนะครับแล้วก็มีพืชผักก็จะเป็น ใบมะกรูดนะครับปลูกไว้ข้างบ้านเหมือนกันนะครับนี่ครับต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะนะครับ กินได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ออกผลนะครับทุกคนปลูกไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับทุกคนวันนี้นะครับสำหรับบ้านไหนที่ กำลังเริ่มปลูกนะครับก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับใครมีพื้นที่เยอะก็อย่าไปปลูกเยอะมากนะครับบางทีเราไม่มีเวลาดูแลเนาะ นะครับก็ ผมฝากไว้เท่านี้ครับผมวันนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe ผมเลยครับผมวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ